ป้าครับสวัสดีครับ คุณป้าครับ
โอ้โอ้หวัดดีจ้า
โอ้ คุณป้าปกติใช้น้ำอะไรครับที่บ้าน
โอ้ยกระใส่น้ำตามธรรมชาตินั่นแหล้วน้ำห้วยน้ำหนองน้ำบ่อ
ไม่ดีต่อสุขภาพครับคุณป้านี่องค์การอนามัยโลกนี่เขาบอกอยู่ ต้องให้น้ำสะอาดนะครับ บ้านเราต้องมีเครื่องกรองน้ำวันนี้ผมมีเครื่องกรองน้ำมานำเสนอกับทีมงาน
โอ้ยป้าบ่เอาดอกป้าน้อยเท่าไง
นี่คุณป้านี่คุณป้ามาอ่านดูชัดๆนี่นั่งลงนั่งลงนี่นะครับ นี่น้ำสะอาดต้องมีมิลลิกรัมเฟสติวัลฟีลฟเตอร์
โอ้ยบ่สิบ่บอกสิปอดสปอดสปอด สติวันอีหยังป้าบ่รู้จักดอก
อยู่บ้าน นะครับอันตรายนะ
บ่บ่บ่ป้าบ่เอาป้าบ่เอา
นั่นแหละป้าอันตรายนะ
บ่บ่อันตรายอยู่น้ำบ้านป้าอยู่กินน้ำห้วยน้ำหนองพ่อแม่ป้าพากินน้ำห้วยน้ำหนองป้าบ่เอาบ่เอาบ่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 
เดี๋ยวมันก็ต้องไปโรงพยาบาล เดี๋ยวไปนู่นไปนี่นี่ป้า ดูก่อน
บ่
เดี๋ยวป้าไปเสียค่ารักษาพยาบาลมันลำบากหน่วยงานรัฐอีก
โอ้ยบ่บ่ อุ้ยป้าเฒ่าป่านนี้บ่ได้ไปโรงพยาบาลจักเที่ยกินน้ำห้วยน้ำหนองบ่บ่บ่ป้าบ่เอา
เราต้องรณรงค์ช่วยกันนี่ บ้านผู้ใหญ่บ้านเขาก็ติดมาแล้ว
โอ้ยกระซ่าผู้ใหญ่บ้านบ่บ่บ่ป้าบ่เอาไปไปไปนี่นี่นี่
นี่นะครับ ไม่แพงครับคุณป้า
ฮะฮะฮะบ่บ่
แล้ว เสร็จแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วครับคุณป้าแล้วล่ะ
มันยังเรียบร้อย
นี่ครับเครื่องกรองน้ำเสร็จแล้วครับ
ฮะ
นี่ครับยอดรวมครับป้า
เออ
49,096 บาท
40,000
ครับผม
โอ้ยผู้ใดบอกทุเตีย
เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ ย
ครับขอบคุณครับ
40,000
ขอบคุณครับ
ครับป้าไปชำระเงินหน่อยครับ ติดตั้งเรียบร้อยครับไม่งั้นผมจะเอาเจ้าหน้าที่มาเอานะครับ เรียบร้อยแล้วครับป้า
ถ้าปฏิเสธเราจะมีค่าคอมประมาณ100,000 กว่าบาท ถ้าไม่รับ
ค่าคอมอีกแสนกว่าบาท
ถ้าไม่รับก็จะต้องเสียค่าปรับ100,000
อุปกรณ์ของเรา
อุปกรณ์ค่าติดตั้งของเรา
ไป
ไปชำระเงินเลยครับคุณป้าตรงไหนครับ
เสร็จแล้วครับลูกหลานอยู่ไหมครับ ไม่อยู่เนาะโอเคครับ
ไป
เอาเฮียนไผนี่
ไป
เรียบร้อยแล้วครับคุณป้า
โอ้ยบ่แม่นเฮียนป้าแหม
บ้านคุณป้านี่นะครับ
บ่บ่แม่นป้ามาทำสวนให้เพิ่นบ่แม่นเฮียนป้า
ไปครับไปชำระเงิน
ค่อยสืบมึงแล้วเงินเจ้าละ
บ่แม่นเฮียนป้า
มา
ป้ามาทำความสะอาด